สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการชีวิตและสุขภาพกับสมุนไพรโดยผมตั้มวิชยะจารุจินดานะครับ และแน่นอนวันนี้เราอยู่กับทั้งพิธีกรรับเชิญ และก็แขกรับเชิญ 3 ท่านด้วยกันในวันนี้นะครับ พี่หมอศักดา พี่หมอจอย แล้วก็คุณโชคหรือว่าคุณจิรโชคอยู่อ้นนะครับ สวัสดีครับ นะครับคุยกับคุณโชคก่อนนะครับ คุณโชคเป็นเทพบุตรชุดวินนะฮะอยู่ที่พุทธมณฑลสาย2นะครับมาต่อไปนี้สาวๆขอขึ้น มอไซค์กันเต็มเลยนะฮะได้ข่าวว่าเพิ่งโสดด้วย ใช่ไหมครับดูหน้าตาสดใสยังหนุ่มยังแน่นนี่ไม่น่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพ คุณน้องมีปัญหาเรื่องอะไรครับ
ก็อันนี้มันสะสมมาตั้งแต่อดีตนะครับ
ครับ
ก่อนที่จะมาขับมอเตอร์ไซค์นี่ก็ทำงานอยู่ที่โรงงาน
อืม
เกี่ยวกับอะไหล่รถยนต์
ครับ
มันก็จะมีสารพิษมีฝุ่นมีควันพวกเนี้ย
อ๋อ
ก็
ทำด้านไหนคะหมออยากทราบ
เป็นพวกหล่อขึ้นรูปอะครับ
อ๋อ
ครับ
พวกนี้
ตะกั่วพวก
ตะกั่วฮะ
ตัวครับ
ตะกั่วสารพิษ
ช่วงนั้นเป็นช่วงวัยรุ่นทรนงตัวเองด้วยว่าร่างกายแข็งแรงเขามีเครื่องป้องกันให้ก็ไม่ค่อยจะใส่เท่าไหร่หรอก
อ๋อเนี่ยดื้อดื้อ
<laughs> ก็เลยสะสมมามากๆเข้าก็
นะครับ
สามปีครับ
ครับ
เริ่มทนไม่ได้เริ่มแบบร่างกายเริ่มไม่ไหว
อืม
เริ่มแบบจาม
เห็นบอกว่ามี
เริ่มจามเริ่มมีน้ำมูกแล้วก็ผดผื่นขึ้นครับพวกเป็นภูมิแพ้
ครับ ครับ
ครับก็เลยออกมา ช่วงรองานก็เลย ขับวินมอเตอร์ไซค์
อืม
ก็ขับยาวมาเลยครับ
ครับผมก็เลยเป็นที่มาของการที่เรียกได้ว่ามีปัญหาเกิดขึ้นกับร่างกาย ปัญหาของสารพิษเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ คุณโชคสังเกตว่า มันเป็นผลเสียของตัวเองคือเรื่องอะไรรู้สึกยังไงอย่างแรกก่อน
รู้สึกแล้วฮะก็คืออ่อนเพลีย
ครับ อ่อนเพลีย
แล้วมันเริ่มมีน้ำมูกไหล
น้ำมูกไหลนะครับ
จาม
จาม
ครับแล้วก็มีผดผื่นขึ้นตามร่างกาย
ผดผื่นมีผดผื่นขึ้นด้วยเหรอครับตรง
ครับว่าเวลามีเหงื่อแล้วออกมาผดเพราะแพ้
เริ่มแพ้สารตะกั่ว
ครับ
ที่เป็นแบบนี้
ยังดีนะคะเห็นวัน
ครับ
ก่อนเข้ารายการเขามีปรึกษาคุณหมอเหมือนกันบอกว่าบางครั้งถึงอาการมีหน้ามืด
อืม
วิงเวียนศีรษะ
ที่เป็นแบบนี้เพราะอะไรครับพี่หมอศักดา
เป็นอาการภูมิแพ้อย่างหนึ่งนะครับ ก็คือบางที
แพ้โลหะ
การรับสารเคมีเข้าไปเยอะๆเนี่ยร่างกายมันเกิดการตอบสนองแบบแสดงออกมาให้เราเห็นว่าเขารับไม่ไหวแล้วนะครับ
ครับ ครับ
งั้นพอเขารับไม่ไหวเนี่ยอาการเป็นได้หมดเลยนะครับบางคนที่บอกมีผื่นขึ้นได้บางคนมีอาการรุนแรงถึงขนาดที่หายใจไม่ออกก็ได้นะครับคือมีอาการตีบของหลอดลมต่างๆงั้นพวกนี้เป็นการกระตุ้นให้ภาวะของการภูมิต้านทานในร่างกายเราทำงานมากกว่าปกตินะครับแล้วก็เลยแสดงอาการออกมาให้เห็นในการที่เราสัมผัสอะไรแรกๆเราอาจจะแพ้อย่างเดียว
ครับ ครับ
นะครับเช่นบางคนเริ่มต้นบอกแพ้ฝุ่นละอองพอสักพักหนึ่งปรากฏว่าไม่ใช่แค่ฝุ่นละอองเกสรดอกไม้ก็เริ่มแพ้สักพักหนึ่งอาหารทะเลก็แพ้ไปด้วยนะครับมันเหมือนกับระบบเรามันรวนไปหมดเลย
อืม
นะครับในภาวะตรงนั้น
จริงๆไอ้การแพ้แบบนี้น้องเขายังโชคดีถือว่าแพ้อย่างมีสาเหตุคือทราบสาเหตุแต่บางคนเนี่ยแพ้โดยไม่ทราบสาเหตุซึ่ง
ครับ
อาการเรียกว่าคนที่เป็นภูมิแพ้โดยไม่ทราบสาเหตุเนี่ยจะรักษายากเพราะหาสาเหตุไม่เจอ หมอถึงขนาดบอกว่าถ้าบางรายโชคดีอาจจะหายได้ภายใน 5-7 ปี แต่บางราย
ครับ
10 ปีขึ้นไปถึงจะหาย หมอเขาก็บอกว่าแนะนำคือทานยาแก้แพ้เป็นยาปฏิชีวนะไปเรื่อยๆ นี่คือเพราะหาสาเหตุไม่เจอ แต่ถ้าหาสาเหตุเจออย่างเช่นแพ้อาหารทะเล
อืม
เราก็อาจจะกินสมมติวันไหนเราอยากทานอาหารทะเลก็คุมไว้ก่อนกินยาคุม
ครับ
แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่รู้เราไม่สามารถวิเคราะห์ได้เลยแล้วจะกินยาคุมตลอดเวลาเนี่ยมันเป็นอันตราย
นะฮะนี่ก็เลยเป็นที่มาของจุดเริ่มต้นของโรคที่คุณโชคต้องเจอนะครับทีนี้หลังจากที่ รู้แล้วว่าร่างกายจะมีปัญหาก็เลยเปลี่ยนอาชีพมาขับ วินมอไซค์
ครับ
พอหลังจากที่มาขับวินมอไซค์เนี่ยไอ้โรคที่มันเกิดขึ้นกับเราส่งผลกระทบต่องานยังไงบ้างครับ
ก็ส่งผลนะครับเพราะว่ามันทำให้อ่อนเพลียแล้วมีผื่นมีเหงื่อออกอะไรเงี้ยครับมันก็มีกลิ่นตัวได้
อืม ครับผม
ครับแล้วก็จาม
ซึ่ง เออ
ลูกค้าเขาก็เห็นเขาก็รังเกียจนะครับ
นั่นน่ะสิครับปัญหาหลักเลย
ใช่ครับน้ำมูกมีอะไรพวกเนี้ย
นะครับนี่ก็คือเป็นปัญหาที่เจอทีนี้พอหลังจากนั้นได้มีการหาคุณหมอหรือว่าแก้ปัญหาให้ยังไงบ้างครับ
ครับ ตัวนี้ก็คือผมขับวินแล้วก็ไปส่งพวกเป็น Messenger ด้วย
ครับ
ก็เจอเพื่อนเพื่อนเห็นก็เลยแนะนำให้ครับ
อ๋อ
ให้ทานยาให้ทานสมุนไพรตัวเนี้ยครับ
ครับผมแล้วเป็นยังไงครับหลังจากที่ทาน
ทานมาแล้วช่วง2-3วันแรกก็รู้สึกง่วงนอนครับหลับดีมากตื่นมานี่คือปลอดโปร่งมากเลย
ครับ
แล้วก็คือจะเห็นผลก็ประมาณสัก2-3อาทิตย์ก็คืออาการต่างๆเริ่มหายไป
อืม
ทุกวันนี้ก็หายแล้วครับ
เอาอาการแรกก่อนคือ
<chuckles> คือ
เรื่องของการพักผ่อนนอนไม่เต็มที่ตอนนี้หลับสบาย
ครับ
นะครับที่บอกว่ามีปัญหาเรื่องของการคัดจมูกไอจาม
ครับหายน้ำมูกลดไม่มีไม่มี
หาย น้ำมูกลดไม่มีเลยนะครับในเรื่องของผื่นที่ขึ้นตามตัว
ไม่มี ก็ไม่มีครับตอนนี้ก็ไม่มีแล้ว
และอ่อนเพลียนะครับ
อ่อนเพลียนี่ก็คือมีอยู่แล้วเพราะท่านได้นอนเต็มที่ครับเพราะว่านอนหลับสบาย
อ๋อพอนอนหลับสบายปุ๊บทีนี้ความอ่อนเพลียไม่มีแล้วทีนี้เราก็ขับมอไซค์ส่งวินเต็มที่ส่งเอกสารเต็มที่
ครับ ครับ
เป็น messenger อะไรสบายถ้าบอกว่าปรับในเรื่องของร่างกายให้สามารถทำงานได้อย่างเป็นปกติ
ครับ
ที่เป็นแบบนี้เพราะว่าอะไรครับพี่หมอจอย
อ๋อคืออันที่หนึ่งคือเขาเปลี่ยนสภาพแวดล้อม
ครับ
นะคะก็คือแทนที่เขาต้องไปเจอแบบนั้นอยู่เรื่อยๆสะสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยก็คือสภาพแวดล้อมพอเปลี่ยนตรงนั้นไปปุ๊บสิ่งที่ตกค้างในร่างกายอาจจะมีไม่เยอะเพราะว่า 2-3 ปีที่เขาอยู่ตรงนั้นอาศัยที่ร่างกายเขาก็ยังหนุ่มอยู่พอเขาเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยแต่สิ่งที่ตกค้างก็ยังอยู่มาแต่พอเขามาเจอในเรื่องของสมุนไพรที่มีการขับออกไป
ครับ
นะคะแล้วก็เติมทำให้ร่างกายเนี่ยมันเฟรชขึ้นมาแล้วเขาไม่ต้องรับไปใหม่คือร่างกายมันก็จะฟื้นได้เร็วกว่าคนที่สูงวัย
อืม อ
ค่ะคนที่สูงวัยระบบการเผาผลาญก็น้อยทุกสิ่งอย่างมันก็เสื่อมไปตามวัยนี่คือข้อดีของคนที่น้องก็โชคดีที่เขาเชื่อเรื่องพวกนี้แล้วเขาลองทานดู
ื ม อืม ครับ
ในลักษณะเช่นนั้นแต่ถามว่าสิ่งหนึ่งที่เขาปรึกษาคุณหมอเขาบอกเฮ้ยคุณหมอครับผมเวลาช่วงเช้าๆมันต้องขับ วินแย่งคือมันรีบส่งลูกค้าคือเพื่อมารับรอบใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วบางทีเนี่ยบางวันที่ผมไม่ได้ทานผมรู้สึกว่ามันเหมือนกับคือมันหวาดผวาคือเหมือนกับไม่มั่นใจขับแล้วเดี๋ยวจะอะไรเงี้ยแต่พอผมทานแล้วผมรู้สึกดีมันเกี่ยวกับอะไรหมอก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วมันเกิดจากความมั่นใจในตัวเองที่ว่าหลังจากทานตัวนี้แล้วรู้สึกดี
อืม อืมอืม อืม
ค่ะ คือมันเหมือนกับว่าพอฮอร์โมนมันเต็มเขาจะรู้สึกมั่นใจคือไม่กังวล
และการที่เขานอนหลับได้สนิทเนี่ยครับก็เป็นช่วยกระตุ้นให้เกิดการฟื้นตัวได้เร็วขึ้นนะครับเพราะว่าการนอนหลับของมนุษย์เนี่ยเป็นกลไกเดียวที่เราจะฟื้นทุกอย่างได้นะครับเราถูกสอนมาตั้งแต่เด็กแล้วว่าการนอนคือช่วงที่ร่างกายเราฟื้นฟูจากการเจ็บป่วยถูกไหมซ่อมแซมส่วนที่สึกหรองั้นพอน้องเขามีอาการของภูมิแพ้นอนไม่หลับมีความเครียดต่างๆปุ๊บกระบวนการฟื้นฟูก็ยิ่งช้าลงแต่
นะครับ อืม
น้องเขาบอก
พอหลับสนิทฟื้นฟูได้ดีทุกอย่างก็เร็วขึ้นตรงนี้ครับ
ค่ะเพราะเขาบอกว่าบางวันเขาขับถึง4 ทุ่มรับรอบควงรอบค่ะอะไรประมาณ
อืมตั้งแต่เช้าถึง 4 ทุ่ม
บางทีก็ต้องรอลูกค้าแบบลูกค้าประจำ
นี้
อืม
เงี้ยเราต้องรอเขาบางทีไปรับไปส่งไปกลับเงี้ยรอเขาก็ให้ค่า
ฮะ อ๋อนะฮะ อืมงั้นถามในเรื่องของภูมิแพ้บ้างครับคุณหมอจอย ภูมิแพ้เนี่ยทำไมสมุนไพรถึงแบบช่วยรักษาได้ทั้งที่ การแพ้ของเขาเนี่ยเป็นการแพ้ที่เรียกได้ว่าเกิดจากสารเคมีฮะ
สารเคมีที่โดนเข้าไปฮะมันก็คือ1หายใจเข้าไปอันที่2คือผิวหนังฉะนั้นเนี่ยการที่ซึมเข้าไปพวกนี้เนี่ยสมุนไพรมันจะไปช่วยขับพิษในร่างกาย
ครับ ครับ อืม
เป็นเหมือนกับดีท็อกออกมาซึ่งจริงๆแล้วการที่เหงื่อของเรารูขุมขนอุดตันนะคะเจอสิ่งแวดล้อมแบบนั้นเนี่ยมันก็คือสะสม
อืม
แต่เมื่อพอเขาเปลี่ยนคือมันหายได้เร็วตรงที่เขาเปลี่ยนอาชีพและเสร็จจากนั้นเขาทานตัวนี้เพื่อไปขับล้างซึ่งฮอร์โมนเขาก็ยังใสอยู่มันก็คือช่วยปรับให้ร่างกายเขาฟื้นกลับมาได้เป็นปกติเพราะเขารู้ที่มาของการแพ้
ครับ อืม
ค่ะ
อืมนะครับนี่ก็คือเป็นสิ่งสำคัญที่เกิดขึ้นกับ คุณโชคซึ่งโชคดีมากๆเลยนะครับสมชื่อเลยก็คือ1เปลี่ยนงานในจังหวะเวลาที่เหมาะสมมากๆแล้วก็มาเจอสมุนไพรดีที่ช่วยทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ซึ่งถ้าเกิดเขาไม่เปลี่ยนงานเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เขาบอกเขาไม่ใส่หน้ากากเวลาเราเจอตะกั่วเจอไฟร้อนๆเนี่ยส่งผลทำให้สายตาเขาก็จะมีปัญหา
อืม ครับผม
ค่ะ
และในทางการแพทย์แผนปัจจุบันนะครับมองคนที่ทำงานในลักษณะอย่างเงี้ยควรจะต้องป้องกันหรือดูแลตัวเองยังไงถ้าเกิดเขาแบบไม่ได้ ยังไม่รู้จักสมุนไพรตอนนี้คืออาจจะยังไม่ได้ลองทานแต่ว่ากำลังดูรายการอยู่แล้วแบบเอ๊ะฉันทำงานอยู่แบบนี้นะเอ้ยฉันต้องดูแลตัวเองยังไง
ก็คือจริงๆมันจะมีกลไกในการป้องกันเหมือนที่น้องเขาพูดนะฮะจะมีหน้ากากอนามัยที่ป้องกันต่างๆแต่ผมเรียนได้เลยครับว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือร่างกายของเราถ้าร่างกายเราแข็งแรงเนี่ยครับต่อให้มีสารพิษยังไงเข้าสู่ร่างกายเนี่ยมันจะถูกดีท็อกหรือกำจัดได้โดยกลไกอัตโนมัติของเราเองแต่ถ้าร่างกายเราอ่อนแอต่อให้เราป้องกันอย่างไรก็ตามมันก็ยังมีการโอกาสที่จะหลุดรอดแล้วก็ซึมเปื้อนเข้าสู่ร่างกายเราได้
ครับ อืม อืม ครับ
ฉะนั้นเมื่อค่อยๆสะสมไปเรื่อยๆเนี่ยถึงวันหนึ่งร่างกายเราก็จะเกิดการแพ้ขึ้นมา
อืม
แต่ถ้าร่างกายเราแข็งแรงปุ๊บอาการอาจจะไม่มากนะครับแล้วก็ทำให้เราฟื้นตัวได้เร็วกว่าปกติงั้นต้องพยายามดูแลร่างกายเราให้แข็งแรงที่สุดเหมือนกับการเป็นหวัดเช่นเดียวกัน
อืม อืม
บางทีเราอยู่ในห้องเนี่ยครับ10 คนอาจจะมี8คนเป็นหวัดมี2 คนที่ไม่เป็นหวัดทั้งถามว่า2คนนี้ไม่รับเชื้อจริงไหมไม่ใช่2คนนั้นรับเชื้อแต่เขาแข็งแรงกว่าอีก8คนนั้นต่างหากเขาถึงสามารถหลุดรอดจากการเป็นหวัด
ครับ อืม อืม
ใช่และอีกอย่างหนึ่งคือวิวัฒนาการสมัยใหม่ของกรมอนามัยโลกบอกว่าอาหารเราทานวันละ3มื้อ
ได้
ครับ
แต่ในขณะเดียวกัน3มื้อไม่ได้หมายความว่าเราทานได้ครบในสิ่งที่ร่างกายต้องการเพราะฉะนั้นเนี่ยไอการที่เราทานตัวสมุนไพรเพื่อเสริมในส่วนที่ขาดเนี่ยมันเป็นการเหมือนทานให้ครบในสิ่งที่ร่างกาย
อืม
ถูกต้อง
ต้องการ เมื่อมันครบมันก็จะมีภูมิคุ้มกันในการที่ทำให้เราทำไมดูหนุ่มกว่าวัยทำไมดูสดใสกว่าทำไมเราเป็นที่รักของเพื่อนๆทำไมอารมณ์ดีเพราะทุกอย่างเนี่ยมันไม่ได้พร่องลง
อืม
คือกรมอนามัยโลกบอกว่าการที่คุณเติมเต็มดีกว่าที่คุณขาด
ครับ
และอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากเสริมก็คือว่าในสมัยโบราณนะครับคนไทยเราเนี่ยโชคดีเพราะอาหารที่เราทานทั้งหมดเนี่ยประกอบด้วยสมุนไพรหมดเลย
อืม
เช่นต้มยำหนึ่งหม้อเนี่ยเราเห็นแล้วมีข่าตะไคร้เห็นไหมครับกระเทียมหัวหอมทุกอย่างหมดเลยแต่เดี๋ยวนี้เด็กรุ่นใหม่เนี่ยโอกาสที่จะทานแบบนั้นเนี่ยน้อยหรือบางทีก็เป็นต้มยำก็จริงเป็นต้มยำสำเร็จรูป
ใช่ฮะ
ซึ่งมีแค่กลิ่น
เออ
นะฮะแค่รสแต่ไม่ได้มีสมุนไพรจริงๆที่อยู่ในนั้นฉะนั้นมันเลยทำให้เราเนี่ยอ่อนแอลง
อืม
ถ้ามีก็ไม่ครบมีเช่นข่าเท่านั้นเองกับใบมะกรูดมีไม่ครบค่ะ
ถูก ใช่ อย่างอื่นไม่มี
แต่ส่วนใหญ่สมุนไพรสมัยนี้ก็จะมาเป็นซองมันใส่จึ๊
ใช่ครับ
ใช่
กๆแล้วก็ให้ต้มเอาเลยเอาสะดวกเขาว่านะ
ใช่ค่ะ
นั่น
ค่ะ
ครับซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญมากๆผมจะสรุปง่ายๆอย่างหนึ่งเลยนะครับคุณผู้ชมจากที่ผมมองเนี่ยก็คือสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าคุณสามารถสร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกายคุณเองนะครับโดยการทานอาหารให้ครบองค์ประกอบอย่างที่พี่หมอทั้งสองท่านว่านะครับแล้วก็ดูแลในเรื่องของการออกกำลังกายหลีกเลี่ยงสารพิษให้เข้าไปสู่ร่างกายทีนี้ร่างกายคุณก็จะมีภูมิต้านทานทำให้คุณไม่ป่วยง่ายนั่นเองดังนั้นสมุนไพรก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่จะไปช่วยเสริมสร้างแล้วก็ปรับสมดุลให้คุณมีภูมิต้านทานสามารถต่อสู้กับโรคและที่สำคัญร่างกายคุณก็จะแข็งแรงจากภายในสู่ภายนอกด้วยยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันสุดท้ายนะครับอยากจะให้คุณโชคเนี่ยฝากอะไรนิดนึงสำหรับคนที่ทำงานในลักษณะเดียวกับคุณโชคแล้วก็ดูซิว่าเอ๊ะบอกผมยังหนุ่มยังแน่นไม่จำเป็นต้องทานจริงหรือเปล่าครับ
ครับก็ฝากถึงผู้ชมแล้วก็เพื่อนๆนะครับอย่าทะนงตัวว่าตัวเองแข็งแรง การป้องกันดีกว่าการรักษาครับลองดูแล้วครับเดี๋ยวคุณจะรู้ผล
นะฮะ
ครับ
แหมเยี่ยมยอดจริงเลยนะครับการป้องกันดีกว่าการรักษายังไงฝากไปด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ขอบคุณคุณโชคมากๆเลยนะครับแล้วก็พบคุณโชคได้ที่แถวพุทธมณฑลสาย2นะถามว่าวินที่หล่อๆแข็งแรงที่สุดคือใครเจอคุณโชคได้เลยวันนี้ขอบคุณคุณโชคมากนะครับที่มาร่วมรายการกับเราสวัสดีครับ เดี๋ยวไปพักกันสักครู่หนึ่งนะฮะช่วงหน้ามีเรื่องราวของคุณผู้หญิงมาฝากกันด้วยพลาดไม่ได้เลยนะครับกับชีวิตและสุขภาพกับสมุนไพรครับ